สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้ผมจะมา ลองรีวิว ลองใช้ครับผมไม่เคยใช้นะครับน้องคนหนึ่งถามว่า iPhoto กับ Photos คือ iPhoto เขาไม่มีแล้วก็มีแต่ Photo มันยังไงครับอะไรเงี้ยประมาณนั้น <laughs> ผมก็เลยจะลอง มาใช้ดูครับผมว่าที่เทสก็คือเดี๋ยวผมจะต่อ iPhone แล้วก็เรียก Photos ขึ้นมาแล้วก็ลองดาวน์โหลดเข้าไปในคอมดูนะครับ 1 2 วิดีโอหรือว่า รูปภาพ <coughs> สามารถที่จะลากลงไปใน iMovie ได้หรือเปล่า นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลอง 2 อันนี้ก่อนนะครับแต่ผมไม่เคยทำนะ คือ อย่างนี้เลย real time ไปเลย โอเคครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหน้าจอเห็นผมอยู่เนาะโอเคครับผมก็จะมาเรียก iPhoto ผมเปิดอยู่แล้วนะไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ไม่ใช่ iPhoto Photos ครับนี่ครับ Photos นะครับพอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตา นะครับเขาเขียนว่าให้ต่อกับ Camera ก็ได้นะครับแล้วก็ลากมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือก Import มาหรือว่าจะ iCloud ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับถ้ามีเวลาก็จะมารีวิวแล้วกันนะครับคือ iCloud นี่สามารถที่จะ เปิดจากเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับอันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมจะใช้ Dropbox อยู่ประจำนะครับ ลองอันนี้ดูก่อนนะครับ drag picture directly into photo นะครับ ผมมีเตรียมไว้แล้ว3อัน นะครับก็ drag มาแล้วครับผม อันนี้ผมดาวน์โหลดมาตอน สองทุ่ม48 นะครับ ก็เข้ามาได้ด้วยนะครับก็คือลากเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ดูยังไงครับ double click double click ก็สามารถที่จะดูได้นะครับผม รูปของวงผมนะครับ คุณหินขาวแล้วก็คุณนิเกะแล้วก็ผมนะครับ <laughs> แล้วทำไมใช่ไหมนะครับอันนี้ก็ที่เล่นไปเล่นอยู่ นะครับนานมาแล้วครับผม นานมาแล้วนะโอเคอันนี้เคลียร์นะครับผมก็คือสามารถที่จะลาก จากโฟลเดอร์หรืออะไรต่างๆนะครับเดสก์ท็อป มาลงที่ Photo ได้นะครับผมโอเคคราวนี้ เดี๋ยวผมขยายจอก่อนผมจะต่อ iPhone นะครับเอารูปเอา iPhone ลงในคอมนะครับผมก็เสียบ ผมเสียบสาย USB เข้าไปใน Mac แล้วนะครับก็คราวนี้ผมก็จะเสียบอันนี้เข้า iPhone นะครับผมปลดล็อกก่อนนะครับปลดล็อกก่อนปึ๊บ เดี๋ยวดูสิ นะครับ ตรงนี้มาแล้วนะครับหมู iPhone นะครับ เราก็เข้าไปดูเลยนะครับ ผมก็จะเห็นว่า มีรูปอะไรบ้างนะครับที่อยู่ใน iPhone ใช่ละ โทษทีนะครับ มีแต่รูปหมา <laughs> แล้วก็บางอันก็จะ ถ่าย Instagram นะครับผม โอเค น่าจะอันนี้กับอันนี้น่าจะเป็น movie นะครับ อันนี้คือเราติ๊กนะครับ น่าจะติ๊กนะครับว่าเอารูปไหนบ้างเข้าไปใน photo นะครับ ก็คือเข้าไปใน คอมนะครับ import เข้าไปนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็หรือไม่ก็ import all item ไปเลย คราวนี้ก็เริ่มละ เขาก็จะ เริ่ม import เข้ามาหมดเลยนะครับ หมดแล้วมั้งครับ นะครับ อันนี้คือทั้งหมดอยู่ใน iPhone ตอนนี้เข้ามาที่ Photo แล้วนะครับ ก็จะมี รูปที่เรา drag and drop เข้ามากับรูปที่ อยู่ใน iPhone เนี่ยมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะมี slow motion ด้วยเห็นไหมครับ ผมถ่าย slow motion ด้วยนะครับ เซลฟี่ นี่น่าจะไม่ใช่ <laughs> เซลฟี่นะ ครับ อันนี้ล่าสุดที่ import เข้ามาคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีวิดีโอ มีที่ไหนบ้างนะครับ มีที่เมืองไทย อันนี้คือใครบ้างนะครับ ถ้าเรา มีรูปไว้อยู่แล้วก็น่าจะ detect ได้นะครับ อันนี้โอ้ photo นะครับผม พูดไม่ค่อยดีนะ <laughs> อันนี้ก็ขยายดูได้นะครับ ลากมาได้นะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งถ่ายนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ
โอเคครับ ผมลองถ่าย วิดีโอ บน iPhone ดูนะครับ แล้วก็จะ test ว่า จะเอาวิดีโอนี้ลงไปเป็นแบบ iMovie ได้หรือเปล่านะครับ ลอง test ครับ
แล้วก็มี slow motion นะครับ slow motion ก็จะมี อักษรตรงนี้นะครับผม
อันนี้ผมถ่าย
<laughs> นะครับ อันนี้ขยับได้มั้ง ขยับว่าให้ slow motion ตั้งแต่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ
อันนี้ผมถ่าย slow motion ดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ว่าย้ายไปที่
<laughs> ตลกว่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ iphoto ครับ photo นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดมาบอกนะครับว่าถ่ายที่ไหนนะครับ บางนานะครับ กรุงเทพนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ วันที่เท่าไหร่ กี่โมง อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ ก็จะมีมาบอกนะครับ ถ่ายด้วย Apple iPhone SE นะครับ เป็น slow motion ขนาดเท่าไหร่ ไซส์เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ information นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เป็นอัลบั้มไหมอะไรอย่างนี้หรอ อันนี้แชร์เหรอครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปรับแต่งได้มั้งนะครับ ปรับแต่งสีได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ทดสอบอันที่2ก็คือ เราจะเอารูปเหล่านี้หรือวิดีโอเนี่ยเข้า iMovie ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผมใช้ iPhoto เนี่ย ผมแค่เอารูปเนี่ยไป drag drop drag drop <laughs> iMovie ผมเปิดไว้แล้วนะครับ อันนี้ล่าสุดที่ผมทำเกี่ยวกับอะไรวะ เซนเซอร์นะครับ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลากมาเลยแล้วกันนะครับ เอา last import last import ดูครับ โอเค ภาพนิ่ง อ่ะ เดี๋ยวเอาดีกว่า เอารูปนี้เข้าไปได้ไหมใช่ไหม เดี๋ยวลากมาตรงนี้ เอาหายไปแล้ว นี่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมลากมา ปึ๊บ ไม่ได้วะน่าจะไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าหน้าผมมันเกะกะ อึสลากไปไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรูปใหญ่อย่างนี้ขยายไปแล้วล่ะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือน iPhoto นะครับ iPhoto จะแบบลากเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ หรือว่าผมเซตไม่ดีวะ <coughs> เอา last import เข้าไปดูแล้วกัน วิดีโอ ถ้าเป็นวิดีโออะ เข้าไหม ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปใน My Media ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม โอ้ ไม่ดีเลยครับ แล้ว Photos Library อ๋อ มันมีอยู่ในนี้อยู่แล้วปะโอ้ มันมีอยู่ตรงนี้นี่เอง มันลิงก์อยู่แล้วนะครับ <laughs> มันมีลิงก์อยู่แล้ว เนี่ยครับ โอ้ อย่างนี้ก็ง่ายสิครับ เราก็เข้าไป slow motion ด้วยนะครับ เข้าไปดู
โอเคครับ ผมลองถ่ายวิดีโอบน iPhone ดูนะครับ แล้วก็จะ test ว่าจะเอาวิดีโอนี้ลงไปเป็นแบบ iMovie ได้หรือเปล่านะครับ ลอง test ครับ อันนี้ผมถ่าย slow
โอ้อันนี้ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมครับอันเนี้ย โอ้อันนี้ยิ่งช้าไปเหรอ
อันนี้ผมถ่าย slow
<laughs> ให้มันเร็วขึ้นก็ได้ โอเคครับสรุปก็คือว่านะครับมันอยู่ใน Photos Library อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องลากมาโอ้ ดีครับเยี่ยมเลยครับ อย่างนี้ก็ทำงานง่ายขึ้นสิครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอา พวกรูปภาพใส่มาได้ด้วยนะครับผมว่าได้นะ นี่ครับ นะครับโอ้แม่เจ้าใช้ได้เลย โอเคครับใช้ได้แบบง่ายมากเลยครับไม่จำเป็นต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะครับ drag and drop ก็ไม่ต้องนะครับก็คือ drag and drop พูดถูกหรือเปล่าวะโอเคประมาณนี้แหละครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเคล็ดลับiMovie ไปนิดนึงนะครับมันจะมีถ้ารูปนิ่งอะครับอย่างเงี้ยครับเป็นสไลด์โชว์อย่างเงี้ยครับ นะครับ ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะ รูปอย่างนี้ นะครับมันจะมีเคลื่อนไหวถูกไหมครับอันนี้ครับตรงนี้ครับ อันนี้เป็น Ken Burn นะครับเป็นเนี่ยครับ กดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ก็จะมี Ken Burn อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็จะเริ่มจากตรงไหนจบตรงไหนนะครับสมมุติว่าเราเริ่มอยากเริ่มจาก อย่างนี้ แล้วก็มาจบตรงนี้ก็ได้นะครับเลื่อนไปละ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ นะครับ default เขาเซตไว้อยู่แล้วนะครับอย่างนี้คือ Ken Burn มันจะเห็นไหมครับ start ตรงนี้นะฮะอันนี้คือ start คลิกอีกทีจะเป็น คลิกอีกทีก็จะเป็น end นะครับ คลิกตรง end ก็ end นะครับ หรือว่าให้เป็นขยายก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมบอกไปยังไม่รู้นะครับอันนี้ แถมไปแล้วกันนะครับ โอเคไหมครับแล้วก็ระหว่างรูปนะครับก็ใช้ transition ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ ก็ได้นะครับผม ส่วนใหญ่จะทำ slide show นี่ส่วนใหญ่จะทำกับ เขาเรียกว่างาน wedding อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีครับนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งกับหมูทดลองพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ bye bye มีคำถามเกี่ยวกับ Photos หรือว่า iMovie ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อย่าลืมยกนิ้วให้ด้วยนะครับ ยกนิ้วยกนิ้วให้ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามหมูทดลองด้วยนะครับ ไปแล้วครับ bye bye
Get up! Get up! Get up! Get up!